สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีเอฟซีทุกท่านเนาะค่ะ กลับมาพบมาพ้อกับเจ๊ตาพารวยคือเก่าเนาะค่ะ ในทางช่องยูทูบเนาะ มื้อนี้เจ๊ตาก็จะมาวางแนวทางของลาวพัฒนาค่ะ คลิปนี้จะเป็นหลักสิบเดินดีเด้อค่ะ ของเจ๊ตาที่ผ่านมาหลุดไปแล้วพี่น้อง หลุดคักหลุดแน่ กราบขอโทษขออภัยเอฟซีทุกท่านเนาะค่ะ สองงวดแล้วเด้อค่ะพี่น้อง สองงวดแล้วเด้อ สองงวดแล้ว สองงวดแล้ว เด่นหลักสิบของเจ๊ตา กราบงามๆ ขอโทษขออภัยเนาะค่ะ เลขทุกตัวเอามาวางเพื่อเป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ เป็นเพียงแนวทางค่ะ พิจารณาเอา เอฟซีขอมาค่ะ เอฟซีขอมา เจ๊ตาจัดให้เลย ขอหลักสิบแน่เจ๊ตาว่าซั่น ขอหลักสิบแน่พี่ว่าซั่นเพิ่นว่า กราบขอบบุญขอบคุณเด้อค่ะ ที่ยังเข้ามารับชมรับฟัง แล้วก็มาติดตามเนาะ แนวทางของเจ๊ตา หลุดแล้วหลุดเลยเนาะค่ะ หลุดแล้วหลุดเลย โอ้ ขออภัยหลายๆ มาไปใหม่ไปต่อค่ะ ไปใหม่ไปต่อกับวันที่ 20 เนาะ หลักสิบเดินดีของเจ๊ตา เด่นหลักสิบค่ะ เด่นหลักสิบเจ๊ตาให้ 2 กับ 6 ค่ะ เลขประกบ 1 กับ 3 กับ 5 วันที่ 20 2 ทุ่มครึ่ง ไผจะไปต่อกับเจ๊ตาก็เตรียมแคปหน้าจอเด้อค่ะ ไปพิจารณาเอา ลงให้มื้อนี้ มื้ออีกวันพุธเนาะค่ะ มื้อหนึ่ง ลงให้ก่อนมื้อหนึ่งค่ะ ตามใจเอฟซีเนาะ เจ๊ตาจัดให้ เด่นหลักสิบค่ะ เอาไว้พิจารณา ฝันใส่ต่อบ่พี่น้อง เจ๊ตาจะฝันบ่ <laughs> หลุดไปสองงวดเนาะ เว้าหยอกกันไปซั่นล่ะพี่น้องเนาะ พอได้หัว เจ๊ตาก็ซอกมาอยู่ ซอกให้มันนั่นเข้ามันเดินเนาะค่ะ แนวทางก็ได้เนาะ กราบขอบบุญขอบคุณเอฟซีที่เข้าใจเนาะค่ะ กราบขออภัยหลายๆ หลุดไป เอาใหม่ไปต่อเนาะค่ะ ไปต่อที่เห็นนี่ล่ะ เอา 2 กับ 6 นี่ล่ะค่ะ หลักสิบเดินดี มาตามต่อว่ามันจะเข้าบ่งวดนี้เนาะ วันที่ 20 ตามต่อไปใหม่ วันพุธเนาะค่ะ 2 ทุ่มครึ่ง ไปต่อลาวพัฒนากับเจ๊ตา หลักสิบเดินดี เด่นหลักสิบเนาะค่ะ หลุดไปก็ขอโทษขออภัยหลายๆ แคปหน้าจอค่ะ แคปหน้าจอ แล้วก็ไปต่อ แคปหน้าจอ เป็นของคุณยายใจดีค่ะ คุณยายใจดี สรุปเด่นเน้นเจาะเนาะค่ะ สรุปเด่นเน้นเจาะน้อยๆ พี่น้อง คลิปน้อยๆ คลิปเด่น คลิปเน้น คลิปเจาะเพิ่นเนาะ ที่เจ๊ตาเอามาวางในคลิปนี้เนาะค่ะ สรุปเด่นเน้นเจาะของคุณยายใจดี เพิ่นเด่นมาเนาะพี่น้อง 7 เข้า 7 บน 7 ล่างเนาะ คุณยายใจดีนี่ เข้า 7 บน 7 ล่างค่ะ วันที่ 18 ที่ผ่านมา 15 ผัดหลุดเนาะ หลุดสองงวด งวดที่ 3 เข้า 7 เนาะค่ะ สรุปเด่นเน้นเจาะ มาไปตามแนวทางใหม่ของเพิ่นค่ะพี่น้อง แนวทางใหม่มาแล้วค่ะ สรุปเด่นเน้นเจาะของคุณยายใจดีเนาะค่ะ กราบขอบบุญขอบคุณคุณยายใจดีหลายๆ เด้อค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจ๊ตา กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ เลขทุกตัวเอามาวางเพื่อเป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นอย่างสูง เป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะพี่น้อง มีเข้ามีหลุดเนาะ อะไรก็เกิดขึ้นได้ กราบขอโทษขออภัยค่ะ แนวทางเพิ่นหลุดไป กราบขออภัยเอฟซีแทนคุณยายใจดีเนาะค่ะ เฮามาไปใหม่ไปต่อ มื้อใหม่วันที่ใหม่เนาะค่ะ ไปต่อกับคุณยายใจดี วันที่ 20 เป็นวันพุธ 2 ทุ่มครึ่งค่ะ เฮามาไปใหม่ ลุ้นกันใหม่เนาะค่ะ ลุ้นกันใหม่ ลุ้นกันใหม่วันที่ 20 สรุปเด่นเน้นเจาะของคุณยายใจดีค่ะ สรุปเด่นเน้นเจาะวิ่งรูดของเพิ่นให้มา 8 ค่ะ เน้นสองหาง เน้นสองหาง 80 82 ค่ะ เจาะ 082 น้อยๆ แข็งๆ ค่ะพี่น้อง น้อยๆ หาง ถืกใจเอฟซีผู้มักน้อยเนาะค่ะ จัดให้ คลิปนี้มีแต่น้อยๆ หางเด้อค่ะ สรุปเด่นเน้นเจาะในคลิปนี้ คลิปเด่นหลัก 10 เด่นหลัก 10 ของเจ๊ตานี่ค่ะ น้อยๆ แข็งๆ เอาให้ถูกใจเอฟซีผู้เพิ่นชอบเนาะค่ะ ชอบบ่คือกัน มักบ่คือกันคือว่าหั่นล่ะ จัดไป ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านเนาะค่ะ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน ที่เฮาชอบเฮามัก พิจารณาเอาว่าชอบของไผ สิจัดของไผเนาะค่ะ น้อยหลาย เอาที่เฮาชอบเนาะค่ะ เอฟซี เอาต่อไปค่ะ ต่อไป แคปหน้าจอเราไปต่อค่ะ ของตาบรรทัดค่ะ ตาบรรทัดวันที่ 18 นี่หลุดไปเด้อค่ะพี่น้อง บ่เข้าเนาะ ของตาบรรทัด ไม่เดินค่ะ ไม่เดินไม่มาสองงวดแล้ว สรุปเด่นเน้นเจาะงวดนี่วันที่ 13 เข้าไปสี่ มีสามงวดค่ะ ที่เจ๊ตาให้เบิ่ง เบิ่งจักหน้อยเนาะค่ะ กราบขอบบุญขอบคุณตาบรรทัดค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจ๊ตาเนาะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง มาลุ้นกันต่อไปใหม่วันที่ 20 ของเพิ่นเนาะค่ะ ตาบรรทัดลาวพัฒนา เอฟซีผู้เพิ่นตามอยู่ จับตามองเตรียมแคปหน้าจอไปต่อวันที่ 20 กับตาบรรทัดเนาะค่ะ เอฟซีตาบรรทัด มาเบิ่งสรุปเด่นเน้นเจาะเพิ่นค่ะบาดนี้ เด่นวิ่งรูดเด่นที่ 2 ค่ะ วิ่งรูดเด่นที่ 2 เน้นที่ 52 27 ค่ะ เจาะสามตัวหนึ่งหาง 527 อ้าว ไผชอบกะจัดพี่น้องแคปหน้าจอ เอาไปไว้ลุ้นกันเนาะค่ะ ลุ้นใหม่ไปใหม่มื้อใหม่เนาะค่ะ ไปใหม่วันใหม่แล้วเนาะ หลุดไปหลุดแล้วก็หลุดเลยค่ะ มาไปต่อกันในวันพุธเนาะค่ะ กราบขอบบุญขอบคุณตาบรรทัดหลายๆ เด้อค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจ๊ตา กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเนาะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องน้อยๆ เอามาแน่ใส่กันให้เบิ่งพี่น้อง แคปหนึ่งได้สอง สรุปเด่นเน้นเจาะหน่อยๆ แขนๆ ตาบรรทัดกับคุณยายใจดีค่ะ แคปหน้าจอ เอาไปลุ้นไปเบิ่ง เบิ่งใส่กันเนาะค่ะ เบิ่งใส่กัน พิจารณาเอา เบิ่งใส่กัน ชอบกะจัด ขัดกะผ่านเนาะค่ะ คุณยายใจดี แคปหนึ่งได้สอง ท้ายคลิป ท้ายคลิปเด่นหลักสิบ แล้วก็สรุปเด่นเน้นเจาะของคุณยายใจดีกับตาบรรทัดค่ะ เจ๊ตาก็จะจัดให้แบบนี้เนาะ จัดให้แบบนี้ เอฟซีเป็นจั่งใด ถ้ามักกะจัดค่ะ คุณยายใจดีเด่นนี่ 8 ของ บ่มีดอกค่ะ ของเจ๊ตา เด่นหลักสิบ แคปหนึ่งได้สองค่ะ แคปหน้าจอ เอาไปต่อวันที่ 20 เนาะค่ะ เจ๊ตาลงให้ก่อนมื้อหนึ่งเนาะ ลงให้ก่อนมื้อหนึ่ง เด่นหลักสิบ แล้วก็สรุปเด่นเน้นเจาะเนาะค่ะ ลงให้ก่อน เอาไปพิจารณากันเบิ่งใส่กันเนาะค่ะ เป็นเพียงแนวทางเด้อค่ะพี่น้อง เลขทุกตัวเอามาวางเพื่อเป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นอย่างสูงเนาะ มีเข้ามีหลุด หลุดไปก็กราบขอโทษขออภัยเอฟซี พี่น้องป้องปายทุกท่านเนาะค่ะ คลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องโชคดีค่ะ ขอให้พี่น้องมีความสุข มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง เดินทางไปไสก็ขอให้ปลอดภัยค่ะ เดินทางไปขอให้มีโชค กลับมาขอให้มีชัย รักษาสุขภาพกันเด้อค่ะ สุขภาพให้แข็งแรงทุกคน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ